สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวการดำเนินโครงการศาสตร์พระราชาจากชุมชนสู่โรงเรียนของโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ระวานสองแคว โรงเรียนของเราตั้งอยู่ที่บ้านสองแควพัฒนา ตำบลยกระบัด อำเภอสามเงา จังหวัดตาก มีเขตบริการทั้งหมด สาม หมู่บ้านคือ บ้านแม่ระวาน บ้านสองแคว และบ้านสองแควพัฒนา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า คน มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบสอง คน บริหารงานโดยนางสาวสกุณาอินอยู่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ระวานสองแควครับ โครงการนี้โรงเรียนของเราได้ทำร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จังหวัดตาก หรือกอรมน จังหวัดตาก โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถพึ่งตนเองได้ อีกทั้งยังเป็นการจัดหาอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ ลดค่าใช้จ่าย และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนและชุมชนครับ ซึ่งโครงการของเราได้เริ่มในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกอรมน จังหวัดตาก จำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งถูกแบ่งออกเป็น สี่ โครงการย่อยได้แก่ หนึ่ง โครงการปลูกผักกลางมุ้ง สอง โครงการเลี้ยงไก่พันไข่ สาม โครงการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ และ สี่ โครงการเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้า โดยผลผลิตที่ได้ทั้งหมดจะถูกนำมาใช้ในโครงการอาหารกลางวัน ทำให้เด็กๆได้ทานอาหารที่สดใหม่และปลอดภัย ส่วนที่เหลือจะจำหน่ายให้กับชุมชน สร้างรายได้เสริมให้กับโรงเรียน และโรงเรียนยังได้มีโอกาสเผยแพร่ผลงานการดำเนินงานในนิทรรศการต่างๆ เช่น การตัดสินและการอบรมการเกษตร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และในการดำเนินการต้องมีอุปสรรคอย่างแน่นอน อุปสรรคที่เจอได้แก่ โรงเรือนผักเสียหายจากพายุฤดูร้อน ไก่บางส่วนตายเพราะอากาศร้อนจัด บ่อปลาดุกมีขนาดเล็ก ทำให้ปลาดุกโตช้า และโรงเรือนเห็ดโปร่งเกินไป ทำให้ควบคุมอุณหภูมิได้ยาก แต่ทุกปัญหาก็เป็นประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้และปรับปรุงกันต่อไป ถัดมาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้งบประมาณสนับสนุนจากกอรมนจังหวัดตากเพิ่มอีก หกหมื่น บาท โดยมีกิจกรรมหลักๆ สี่ กิจกรรมได้แก่ หนึ่ง การเลี้ยงไก่พันไข่ สอง การเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้า สาม การปลูกผักปลอดสารพิษ และการทำปุ๋ยหมัก ผลการดำเนินงานประสบความสำเร็จทุกกิจกรรม ผลผลิตถูกนำเข้าสู่โครงการอาหารกลางวัน ส่วนเกินนำไปจัดจำหน่ายให้กับชุมชนเหมือนเดิม แต่ในช่วงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระหว่างการดำเนินโครงการอยู่นั้น โรงเรียนได้พบกับปัญหาใหญ่ คือน้ำท่วมในเขตพื้นที่โรงเรียน ทำให้แปลงผัก โรงเลี้ยงไก่ และโรงเห็ดได้รับความเสียหายอย่างหนัก โรงเรียนเร่งแก้ไข โดยการทำแปลงผักขึ้นมาใหม่ ก่อบล็อกให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันน้ำ ซึ่งสามารถแก้ปัญหาการปลูกผักได้ แต่ปัญหาการเลี้ยงไก่ยังคงมีอยู่ครับ ไก่เริ่มเกิดโรคและทยอยตาย อีกทั้งยังพบปัญหาเรื่องอาหารไก่ไม่เพียงพอ ตอนนั้นเราใช้อาหารแบบประยุกต์ คือใช้หยวกกล้วยผสมกับแกลบและอาหารเม็ด ซึ่งไม่เพียงพอต่อการดำเนินกิจกรรมอย่างที่ตั้งใจไว้ มาถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีปัจจุบัน โรงเรียนเราได้รับงบประมาณจากกอรมนจังหวัดตากอีกจำนวน สามหมื่น บาท เพื่อนำมาทำสี่กิจกรรมหลักได้แก่ หนึ่ง โครงการเลี้ยงไก่พันไข่ สอง กิจกรรมเลี้ยงสัตว์น้ำและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แต่เนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝน ซึ่งพื้นที่มักจะเกิดน้ำท่วม โรงเรียนจึงชะลอกิจกรรมนี้ออกไปก่อน แต่ได้เตรียมบ่อเลี้ยงไว้ถึง สิบ บ่อครับ สาม กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ และ สี่ กิจกรรมเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้า ที่สำคัญ โรงเรียนยังได้ปรับปรุงการจัดการเรื่องอาหารไก่ด้วยครับ จากบทเรียนในอดีต เราจึงได้แก้ไขโดยการนำข้าวหุงสุกที่เหลือจากโครงการอาหารกลางวันมาใช้ และเลี้ยงแหนแดงกับหญ้าหวานเสริมเข้าไปเพื่อช่วยลดต้นทุนค่าอาหาร และทำให้การเลี้ยงไก่มีความยั่งยืนมากขึ้น ทั้งหมดนี้ก็คือการเดินทางของโครงการศาสตร์พระราชาจากชุมชนสู่โรงเรียนของโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ระวานสองแควที่ได้ร่วมมือกับกอรมนจังหวัดตากตลอดมา จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการนี้ไม่เพียงแต่สร้างอาหารกลางวันที่ปลอดภัยและเพียงพอกับเด็กๆเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่แท้จริง เด็กๆได้ลงมือทำจริง แก้ไขปัญหาจริง และซึมซับหลักการเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ระวานสองแคว วันนี้พวกเรามาเก็บเห็ดนางฟ้ากันค่ะ
ผมเชื่อว่าโครงการนี้จะยังคงต่อยอดและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับนักเรียน โรงเรียน และชุมชนอย่างยั่งยืนครับ